อ่าขอเจริญสุขสวัสดีเนาะครับคณะศรัทธาญาติโยม อ่า <coughs> ฐานตรงนี้ก็คือไอ้ ถนน นะจะเทเทถนน อ่าจากไอ้ประตูวัดเข้ามาสู่ทางไหน เดี๋ยวนี้ก็เหลือเหลือด้านด้านนอก อ่าด้านนี้ก็สำเร็จลุล่วงละ โดยงบประมาณของอ่าแรงศรัทธาอ่าจากพี่น้องชาวบ้าน หมู่ที่หนึ่งและก็ อ่าข้างนอกด้วยนะฮะ ทุกทุกทิศ อ่า เอ่อที่สร้างเสร็จไปนี่ก็ใช้งบประมาณอยู่อ่า ห้าหมื่นปลายนะครับเนาะ อ่าแล้วก็เหลือตั้งนอกห้าแหม อืมวันนี้ก็จะเป็นเอ่อเพิ่นก็จะได้มาสร้างต่อ นะครับ โดยเอ่อการนำของ อ่าโยมเถิง อ่าก็แต่หมูจักนามสกุลมันเนาะ <laughs> แล้วก็ลูกลูกบ่าวเปิ้น อ่าช่างนงนี่เนาะครับเนาะในน้ำเปิ้นช่างนงเออ ก็จะได้มาเทถนนวันนี้เพิ่มเติมนะครับ